นะครับกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง A w o r s ภูมินะครับ วันนี้เราก็จะไปเที่ยวพัทลุงกันนะครับ โดยการนั่งท้ายรถไปนั่นเองนะครับ ผมเป็นคอนเทนต์นั่นแหละ เออเอาง่ายเลยอ่ะ ดูดิ เสียงดังมาก ตอนนี้เราก็อยู่บนทางด่วนนะครับ น่าจะทางด่วนเนาะ ก็ นั่งถามว่าร้อนไหม ก็ไม่ร้อนนะครับ เพราะว่า เรามีพวกอาจจะปิดก่อนเสียงอะไรมันเข้า ของนะครับ วันนี้ที่เราพกไปนั่นก็จะมีอ่าเสียดายที่ไม่เอาไอหูฟังโน้ตบุ๊กมาด้วยนะครับ แต่ว่าเอาตัวนี้ เห็นไหม โน้ตบุ๊กเอามานะครับ จะแกะดู นี่นะครับโน้ตบุ๊กเอามานะครับผมแล้วก็ปลั๊กไฟพวกนี้เอามาให้เลย แล้วก็อีกอย่างที่เราเอามาก็คือขาดไม่ได้เลยนะครับ พัดลมนะครับ เพราะว่าร้อน เปิดเลย ร้อนมาก ครับ อันนี้คือพัดลมนะครับ อ่า แล้วก็เรามีพัดลมเรามีสองชิ้น power bank อีกหนึ่งชิ้น เป็นลายโดเรมอนด้วย หนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็เอ่อ เอ่อเดี๋ยวถ้าจะดูนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันช่วงกลางๆคลิป ผมจะแปะไว้ให้ ผมเพิ่งเปิดไปสองตัวนี้จะได้อะไร เดี๋ยวไปรอดูนะ นี่ครับสองกล่องนี้นะสองกล่องนี้รีวิวเปิดไปเมื่อกี้นี้ นะครับ จะเปิดได้อะไร เดี๋ยวไปดูนะครับ กลางๆเลยผมจะเอาให้ดูเองนะครับคลิปเสริมคลิปหนึ่ง ดูในกระเป๋าก่อนนะครับ ก็มีบัตรประชาชนบัตรนู่นนี่นั่นนะครับ ครับ พวกสายชาร์จแบตอะไรประมาณนี้นะครับ โอ้ยโยกเยกมากเลย แล้วก็สายชาร์จแบตพวกนี้นะครับผม เออ แล้วก็ เออเรายัง เอาไฟสปอตไลท์จิ๋ว เสียบไปนี้ไปด้วย เดี๋ยว test ให้ดู เอา power bank มา power bank ตอนกลางคืนก็จะสว่างนะครับ เราจะถ่ายวันนี้ถ่ายทั้งวันบอกเลยถ่ายแบบ ยันไปมืดอ่ะ ถ่ายยันมืดเลยอ่ะ คอยดูเดี๋ยวถ่ายยันไปถึงพัทลุงเลยนะครับ ก็ระยะทางเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้รูปไว้ให้แล้วกันนะ นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นรูปไว้ให้นะครับ ก็อย่างที่เห็นในภาพนะครับผมมันเดินทาง ไกลพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ นั่นแหละครับ ไปด้วย แล้วก็ยังนึงขาดไม่ได้นะครับ คือเครื่องเกมนะครับผม เครื่องเกม นี่นะครับ เครื่องเกมที่เราเอาไว้เล่น เอาไว้เล่นเกมอยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับ เอาเครื่องเกมไปด้วย แล้ว เอาอะไรไปอีก อ่า เบตงป้านะครับ ฝุ่นฝุ่นเยอะมาก ทางละ ตอนนี้ถึงถนนพระรามสองแล้วนะครับทุกคน ก็ เดี๋ยวไปรอลุ้นกันดีกว่าไป ว่าเราจะถึงกี่โมง แล้วอันนี้ด้วย มีอันนี้ด้วยอีกอันหนึ่งพัดลม แต่ว่าผมไปงอมันดูดิ จะหักอยู่แล้วทุกคนเห็นไหม เนี่ยจะหักอยู่แล้ว ไปงอมันแรงนะครับ มันเบาบางเอาง่ายๆอ่ะ ต้องทำมันเบาๆเนี่ยมันงอเห็นไหม โยกได้ แต่มันก็ยังเสียบติดนะครับ บอกก่อน พัดลมตัวนี้ ว้าว ร่วงเลยนะครับ อ่า ตั้งเก็บมัน อาจจะร่วงอาจจะมีร่วงบ้าง เพราะว่ามันโยกเยกไงที่บอกอ่ะ ก็ติดแล้วเห็นไหม ก็คือดีมากนะครับ เพราะว่าร้อนนะครับผม แต่มันแบบเนี่ยเห็นไหมมันโยกเห็นไหมมันจะ มันจะหลุด จะหลุดจากเบ้ามันอ่ะ ผมอันนี้ก็เป็น power bank ได้นะตัวนี้ นี่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อันนี้หน้า แล้วก็อันนี้ <laughs> เฮ้ยพัดลมแบบ เขาเรียกว่า ดีมากนะครับ แบบนี้ โอ้ย อันนี้ก็จะเก็บไว้ บาดนิ้ว นะครับ มาดูกันว่าเจ้านี่นะครับทำอะไรได้บ้างนะครับ เจ้าตัวนี้ ตัวนี้ มันก็เป็นพัดลมได้นะครับ อันนี้นะไอ้เนี่ยรถทับยังไม่เป็นไรคิดดูนี่ แต่ว่ามันก็ปุ่มอันนี้ไปละปุ่มเข้าไปนะครับ แต่ว่ารถทับยังไม่เป็นไรเลย ยังใช้ได้เหมือนเดิม แต่จะมีเสียงเห็นไหม เนี่ย เอามาลงเงี้ยด้วย อ่ะแล้วก็หยุดได้ ใบก็เป็นพลาสติกธรรมดา แต่ก็แข็งแรงพลาสติกแข็ง พลาสติกหนาเห็นไหม แล้วก็สิ่งที่ผมชอบมากเลยในตัวนี้ก็คือ power bank และไฟฉายข้างบนอย่างนี้ นี่ไฟฉาย อาจจะไม่สว่างมากแต่ก็ยังมียังดีที่มีด้วยแหละเออ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับ แสงมันเข้าไหมวะทุกคน ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็ คงเป็นตัวนี้ สำหรับหูฟัง หูฟัง ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือหูฟังนั่นเองนะครับ ทุกอย่างอยู่ในนี้นะครับผม ก็ประมาณนี้สิ่งที่ผมเตรียมมานะครับ ก็ จะไปดูกันระหว่างทางว่าเราจะ ได้แบบ ได้แบบว่าได้ทำอะไรบ้างในวันนี้นะครับ นี่ตอนนี้เราก็ ครับไม่ลงทางด่วน วันนี้อาจจะเปิด ว่าจะผมว่าจะเปิดไอ้โน้ตบุ๊กดูการ์ตูนด้วยนะวันนี้ดูหนังดูอะไร โอเค ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันระหว่างทางกันเลยดีกว่าครับ ครับตอนนี้เราก็ระหว่างอยู่บนรถนะครับว่างๆเราจะมาสุ่มตัวนี้กันนะครับผมที่ได้มาตัวละ ยี่สิบบาทเองนะครับนี่ดูราคา นี่เห็นไหมยี่สิบบาทเอง เราก็จะมาสุ่มรอนะระหว่างเราไปพัทลุงเนาะ นะครับผม โอเคเราจะมาสุ่มรอกันนะครับมาเดี๋ยวมาเริ่มจากโปเกมอนก่อนเลยนะครับเราเจอกล่องบูบี้หน่อย ดูดิว่าจะได้ตัวอะไรนะครับ โปเกมอนที่ได้ก็คือ ตัวอะไรเนี่ย เอ้าไม่เห็นมีเหมือนในรูปเลยวะ พูลินหรือเปล่านะครับตัวนี้น่าจะพูลินนะครับ เออน่าจะพูลินมาเรามาดูคาบิบาร่ากันดีกว่าว่าเราจะได้พวงกุญแจอะไรน่ารักน่ารักไปไหมนะครับ ก่อนอื่นขออนุญาตแกะก่อน ชิบ ผมจะไม่ดูนะขอให้ทุกคนดูก่อน สามสองหนึ่งเฮ้ย หลับตาอยู่ได้อะไร ดูกันมาดูกันเฮ้ยคาปิบาร่า สะพายอ่ามันมันจะตัวนี้นะครับมันจะเป็นพวงกุญแจเนาะนี่ อย่างนี้เลยนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นอ่าน้องคาบิบาร่านะครับผม ก็เป็นยางมั้งอืมก็ตามราคานะครับสมราคาดีนะยี่สิบบาทได้พวงกุญแจมาหนึ่งอันเนาะ ฝากไว้ด้วยนะครับนี่ตัวนี้เลย คาปิบาร่าน่ารักมาก ได้มาสองตัว
นี่นะครับก็จะเป็นสระว่ายน้ำที่เรามาเล่นในวันนี้นะครับ ก็ จะประมาณนี้เขาก็จะมีแบบแขนให้เราใส่เนาะ เดี๋ยวจะไปเล่นสไลเดอร์ดูจะเป็นไงไปดูกัน ซึ่งตัวนี้นะครับก็จะเป็นอันที่หนึ่งนะครับ ก็ลงไปก็ปกติน้ำก็ตื้นนะครับผมไม่ได้ลึกมากเพราะว่าเป็นของเด็กเนาะ เดี๋ยวไปดูอีกอันหนึ่งกัน ครับอันนี้จะเป็นสไลเดอร์ยาวนะครับ ที่ว่ามันหมุนๆเนาะ ก็ จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีน้ำไหลแบบนี้เนาะแล้วก็หมุนไป หมุนไป หมุนไป ลงน้ำเรียบร้อยนะครับผมประมาณนี้สำหรับวันนี้ไปเราไปดูวันต่อไปกันว่าเราไปไหนวันนี้เราก็อยู่ที่ล่องแก่งนะครับผมที่จังหวัดพัทลุงเนาะไปดูกัน
โอ้ย โอ้ยเปียก โอ้ย น้ำเข้าเต็มเลย เลยอย่างงี้ โอ้ยชุ่มเลยเนี่ยโอ้ย โอ้ โอ้ พูดมันของเราไม่ล่มเลยวะ ของเรา ฝีมือดีของเรา ของเรามีแต่คนเก่ง เลย
ก็ทั้งหมดจะประมาณนี้ขอบคุณทุกคนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยไว้เจอกันใหม่ครับ